สังคมไทยช็อกขึ้นมาอีกครั้งเมื่อชนม์สวัสดิ์ อัศวเหมหรือเอ๋ครับ เจ้าพ่อใหญ่แห่งเมืองปากน้ำคนที่สองนะครับ อยู่ๆก็เบื่อโลกนะฮะหนีเพื่อนหนีฝูงหนีญาติพี่น้องไม่รำไม่ลาใครๆแม้กับตัวเอง ด้วยโรคของคนที่อยู่ดีกินดีนะครับหนีไปโดยไม่ต้องทนทุกข์ทรมาน คือเหนื่อยแล้วก็หลับ แล้วก็ไม่ตื่นตลอดกาลด้วยโรค Heat Stroke นะครับหรือพูดง่ายๆก็คือหัวใจวายครับน่าตกใจครับเพราะว่าเออายุเพียงห้าสิบห้าปีซึ่งยุคนี้ก็ถือว่า อยู่ในวัยที่ยังแข็งแรงนะครับแล้วก็โครงสร้างภายนอกของเอก็ล่ำสันบึกบึนนะครับน่าจะแข็งแรง ก็คงมีแต่หมอกับเอเท่านั้นแหละครับที่รู้ว่าเอแข็งแรงหรือไม่เอชอบกีฬาขับรถแข่งนะฮะเป็นชีวิตจิตใจส่วนกีฬาในร่ม ภาคกลางคืนข่าวว่าเอก็ชอบ ไม่น้อยครับเอมีเงินทองมากมายอยากกินอะไรก็ได้กินอยากซื้ออะไรก็ได้ซื้อ ยกเว้นชีวิต ที่เมื่อไม่ดูแลดีเงินเป็นหมื่นล้านก็ซื้อไม่ได้ครับ อยู่ๆเอชนม์สวัสดิ์ไปซ้อมขับรถแข่งที่สนามแข่งระดับโลกนะครับที่ บุรีรัมย์ก็เพลียเหนื่อยแล้วก็หลับไปไม่ตื่นตลอดกาลครับ เหตุผลแท้จริงนั้นก็ไม่ได้เปิดเผยมีแต่นิทานเรื่องคนอายุห้าสิบกว่าที่เขากระโดงนะครับ ซึ่งป๋าชีวิตแกก็เอามาเล่าใน YouTube นะฮะแล้วก็หลับไม่ตื่นตลอดกาลเหตุแท้จริงก็ไม่ได้เปิดเผยครับตระกูลอัศวเหมนั้นเจ้าพ่อต้นตำรับก็คือวัฒนาอัศวเหมครับ ผู้เป็นพ่อเจ้าของฉายาเจ้าพ่อปากน้ำมีอิทธิพล ครอบครองสมุทรปราการแทบจะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดมากว่าห้าสิบปีครับด้วยเครือข่ายธุรกิจการค้าธุรกิจการเมืองธุรกิจสีขาวและไม่ขาวนะจนอาจกล่าวได้ว่าแทบทุกธุรกิจก็ว่าได้ครับวัฒนาผูกขาดความเป็นสสมา กว่าสิบสมัยครับทำความดีและความเลวให้ชาวปากน้ำมากมาย ไม่รู้ว่าอันไหนจะมากกว่ากันครับ วัฒนาเป็นเจ้าของตำรางูเห่าครับ แต่ว่าสมัยนี้อาจจะเรียกว่ากินกล้วย ประมาณนั้นครับเมื่อวัฒนานำสสส่วนหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นตัวเองก็อยู่ในพรรคประชากรไทยครับแต่ว่าก็เทใจให้กับพรรคประชาธิปัตย์ แหกมติพรรค ยกมือโหวตให้นายชวนแห่งพรรคประชาธิปัตย์เป็นนายกซะงั้น แล้วก็ผลตอบแทนก็คือ รัฐมนตรีสี่ตำแหน่งครับ ส่วนผลประโยชน์อื่นไม่มีใครรู้ครับ วัฒนามีวีรกรรมมากมายกับชาวปากน้ำ ทางการเมืองสังคมธุรกิจทั้งมืดและสว่าง แต่วีรกรรมสุดแสบที่ชาวปากน้ำจะแสบหรือเปล่าก็ไม่รู้ เมื่อศาลลงโทษจำคุกวัฒนาสิบปีเพราะพบว่ามีการซื้อที่ดินปั่นราคาจากไร่ละ หนึ่งแสนบาท ไปขายให้รัฐในราคาไร่ละหนึ่งล้านบาทนะครับ ก็ประมาณ สองพัน ไร่คิดดูครับว่าเป็นเงินเท่าไหร่ แล้วก็ทำให้วัฒนาต้องหนี ฟังคำพิพากษาศาลฎีกาไปอยู่ต่างประเทศจนบัดนี้ครับ ไหนว่าไปสร้างบ่อนอยู่ที่ปอยเปตครับ หรือว่าจะแวบไปแวบมาแถวปากน้ำก็ไม่รู้วัฒนามีลูกชายสามคนครับ เดินตามรอยบ้างไม่ตามรอยบ้าง แต่เหมือนสวรรค์หรือนรก ไม่ค่อยเอื้ออำนวยเท่าไหร่ครับเมื่อลูกชายคนโตก็ต้องหนีคดี ไปอยู่ต่างประเทศเช่นกัน ลูกชายคนกลางก็ เล่นการเมืองสักไม่กี่ปีครับหัวใจวายตอนอายุไม่ถึงห้าสิบปีด้วยซ้ำไป และสุดท้ายเอ๋ชนม์สวัสดิ์นะฮะลูกชายคนเล็กก็ ไปตามครับเอ๋มีเส้นทางชีวิตและเส้นทางการเมือง เทาๆดำๆครับไม่ต่างจากวัฒนาเท่าไหร่นักครับ เอ๋ใช้บารมีตัวเองหรือวิธีพิสดาร ก็ไม่รู้นะครับทำให้ได้รับการเลือกตั้งเป็นนายกเทศมนตรี แล้วก็เป็นนายกอบจนะฮะแล้วก็อานิสงส์ก็ยังส่งมายัง อดีตภรรยาคืออันธิดาด้วยครับ วิธีการก็คงจะลึกลับซับซ้อนครับ เอ๋เคยถูกลงโทษจำคุกหนึ่งปีครึ่งครับด้วย พบว่ามีส่วนสำคัญในการเปลี่ยนหีบบัตรเลือกตั้งครับ ในตอนที่เลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลแต่ก็เผลอแป๊บเดียวครับ เอ๋ก็ออกจากคุกจนผู้คนแทบมากมายจะไม่รู้เลยนะครับว่า ชนม์สวัสดิ์นั้นได้ผ่าน มหาวิทยาลัยคนคุกมาแล้วและจวนเจียนจะเฉียดฉิวติดคุกอีกครั้งเมื่อ ตอนเป็นนายกเล็กนะครับ ข้อหาเมาแล้วขับครับเพราะตำรวจขอตรวจแอลกอฮอล์เอ๋ไม่ยอมให้ตรวจนะฮะแถมขับรถไล่ชนตำรวจแล้วก็เอาปืนจ่อหัวตำรวจก็ไม่ทราบว่าเอ๋มีเบื้องหลังเบื้องลึกอย่างไรรอบนั้นเอ๋ไม่ติดคุกครับ แล้วเอ๋ชนม์สวัสดิ์ก็ พบกับกรรมติดจรวดอีกครั้งนะครับในข้อหาทุจริตเงินทอนวัดหนึ่งร้อยล้านบาทนะครับ ทำให้เอ๋ถูกตัดสิทธิ์ออกจากการเมืองนะครับ แต่เอ๋ก็ยังพาทีมนะฮะ เข้าไปสังกัดพรรคของลุงตู่นะครับได้เกือบทั้งจังหวัด อย่างที่คนสมุทรปราการก็งงๆนะครับว่าวิถีเช่นนี้ ไฉนคนปากน้ำจึงเลือกเป็นผู้แทนกันเกือบจะยกทีม เซียนการเมืองบอกว่าถ้าหากไม่ใช่ยุคคสช.บวกกับมาตราสี่สิบสี่บวกกับ วีรกรรมคืนมหาหอนนะครับ แล้วก็บวกกับพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลที่ตัดคะแนนกันเอง ก็เชื่อว่า เจ้าพ่อปากน้ำก็อาจจะเป็นตะกรวดปากน้ำก็ได้ครับ แต่ก็ช่างนะครับวันนี้เมื่อทนายมาคุยก็คงจะพูดเรื่องกฎหมายปนการเมืองกันสักหน่อยครับ คือทรัพย์มรดกครับ สมบัติของเอ๋นับหมื่นล้านมาจากทั้งธุรกิจมืดและธุรกิจสว่าง ก็มีปัญหาสารพัดครับว่าสมบัติเหล่านี้จะตกเป็นของใคร เพราะเมียจดทะเบียนตอนนี้ก็ไม่เหลือครับ คงมีลูกที่น่าจะ รับรองเป็นบุตรอยู่คนเดียวก็คือน้องเพลงครับ ดังนั้นเมื่อไม่มีเมียที่จดทะเบียน สมบัตินี้ก็ตกไปยังลูกครับตามกฎหมายแล้วก็ไปยังพ่อแม่ ที่ยังมีชีวิตอยู่ครับเอ๋ก็มีลูกสาวอยู่คนเดียวก็คือน้องเพลงครับนะครับส่วนพี่ชายเอ๋ซึ่งยังไม่ตายก็ไม่มีสิทธิ์ได้มรดกครับเพราะว่ากฎหมายนั้นเมื่อ ทายาทชั้นลูกชั้นพ่อแม่รับแล้วก็ตัดสิทธิ์ ชั้นต่อไปครับคิดง่ายๆครับถ้าสมบัติตัวกลมๆ หนึ่งหมื่น ล้านบาทก็จะแบ่งให้น้องเพลงหนึ่งส่วนให้พ่อและแม่อีกคนละส่วนก็คือ รวมแล้วเบ็ดเสร็จคนละประมาณ สามพัน กว่าล้านบาทครับ วัฒนากับคุณนายจะเก็บไว้หรือยกให้น้องเพลงก็ไม่ทราบครับแต่เอาเป็นว่าน้องเพลงก็มีสมบัติเห็นชัดๆก็ สามพัน กว่าล้านบาทครับแค่นี้น้องเพลงก็น่าจะกลุ้มใจแล้วครับเพราะว่าตอนนี้น้องเพลงก็เป็นว่าที่ สะใภ้ของเสี่ยหนูครับสมบัติ อีกไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่ครับก็น่าโชคดีครับน้องเพลงชาตินี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วมีกินมีใช้ ตายไปสิบชาติก็ยังไม่อดครับการมีเงินมีทองมากมายครับสำหรับคนเช่นเราก็น่าจะเป็น ความสุขที่สุดในชีวิตแล้วนะครับแต่ความจริงทฤษฎีมาสโลซึ่งคนเก่าๆอาจจะรู้จักครับบอกว่า ความต้องการ ของมนุษย์นั้นมีมากมายครับ แต่สิ่งที่มนุษย์ต้องการและต้องการมากก็คือความต้องการ ขั้นพื้นฐานก็คือคือมีที่อยู่อาศัยมี อาหารการกินนะครับ มี มีแพทย์ที่ดูแลรักษาเป็นอย่างดีมีเสื้อผ้าหรูๆแต่งตัวสวยงามนะครับอันนี้ก็เป็น ความต้องการพื้นฐานซึ่งมนุษย์ทุกคนมีแต่เมื่อมีแล้วก็ก็ต้องการมีระดับพรีเมียมหรือระดับ ระดับที่ดีที่สุดเท่าที่โลกจัดให้ครับมัสโลบอกว่าความต้องการพื้นฐานนั้นเมื่อมนุษย์ได้รับจนอิ่มแล้ว ก็ยังต้องการต่อไปครับคือต้องการ ความมั่นคงในชีวิตนะฮะมั่นคงทางการงาน ต้องการความปลอดภัยจากชีวิตต้องการความรักจากทุกคนจากครอบครัวจากลูกเมียจากเพื่อนฝูงพี่น้องครับ เหล่านี้ก็เป็นเพียงความต้องการแค่สามระดับเท่านั้น หากมนุษย์มีความต้องการเหล่านี้แล้วก็จะ ไปสู่ความต้องการระดับต่อไปก็คือ การมีชื่อเสียงการยอมรับจากสังคมมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงและสุดท้ายก็คือต้องการความสำเร็จในชีวิตแล้วก็ความสมบูรณ์ในชีวิตนะครับ มนุษย์มีความทุกข์เพราะ ไม่บรรลุความต้องการทั้งห้าระดับครับ วันนี้ความทุกข์ของน้องเพลงก็ ดูเหมือนกังวลว่าจะได้เป็นสสหรือเปล่าได้แล้วจะได้เป็นรัฐมนตรีหรือไม่ มรดกหลายหมื่นล้าน ก็ไม่สามารถทำให้น้องเพลงบรรลุความต้องการระดับนี้ได้ อย่าว่าแต่น้องเพลงเลยครับ ลุงป้อมมีสมบัติเท่าไหร่ ลุงป้อมก็อยากเป็นนายกสักครั้งก่อนตาย ลุงตู่มีสมบัติมากมายเท่าไหร่ ลุงตู่ก็ยังอยากอยู่ต่อ ทักษิณมีทรัพย์สินเงินทองร่ำรวยหลายหมื่นล้าน ก็ยังอยากจะกลับเมืองไทยครับ นี่คือความต้องการที่ยังไม่สามารถบรรลุได้ ถึงแม้จะมีเงินทองมหาศาลครับ กิเลสน้อยก็สุขมากนะฮะ กิเลสมากก็สุขน้อย มีทรัพย์สินเท่าใดก็ไม่สามารถดับกิเลสได้ครับ มีแต่สติเท่านั้นครับ ที่จะทำให้ชีวิตสมบูรณ์